ในส่วนของความคืบหน้าเรื่อง แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะ หนึ่งหมื่นบาทนะครับก็
ค่ะ
ปรากฏว่า วันนี้ทางคุณภูมิธรรมนะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานประชุมครม.นะครับแทนนายกรัฐมนตรีก็สรุปว่ามีความคืบหน้าแล้วแหละว่า ได้เสนอร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทนะครับให้กฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วนะก็หลังจากนี้เดี๋ยวเรารอดูกฤษฎีกาแล้วกันว่าจะ
ค่ะ
ว่าอย่างไรนะครับแต่ว่าความคืบหน้าเรื่องนี้มันจะแบ่งเป็นสองส่วนในส่วนของคนที่ได้สิทธิ์
ค่ะ
กับคนที่ไม่ได้สิทธิ์นะเดี๋ยวต้องไล่ก่อนนะในส่วนคนที่ได้สิทธิ์เนี่ย
อืมใช่
คือรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น ใช่ไหม
อ่าฮะค่ะ
แล้วก็บัญชีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน นะครับอันนี้ทางคุณจุลพันธ์นะครับออกมา confirm นะครับว่ากระทรวงการคลังเนี่ย จะเปิดยืนยันตัวตนรับสิทธิ์ ดิจิตอลวอลเล็ต ต้นปี ไตรมาสแรกปีหน้า นะก็เท่ากับว่ามันจะมีปุ่มให้กดยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง
อืมค่ะ
เออนะก็กดยืนยันตัวตนเสร็จเนี่ย ก็จะได้รับสิทธิ์เลยนะครับสำหรับคนไทยห้าสิบล้านคนในจำนวนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยสี่สิบล้านคนนะก็ต้องกดยืนยันตัวตนอันนี้คือในกลุ่มที่ ได้สิทธิ์นะแต่ว่าในกลุ่มที่ไม่อยู่ในเงื่อนไขเขาก็บอกว่าคุณจุลพันธ์เนี่ยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเตรียมที่จะออกโครงการ e-refund
อืม
ความหมายก็คือว่าคล้ายๆช็อปดีมีคืนนั่นแหละก็ให้ซื้อสินค้า
อ๋อ
ตามเงื่อนไขที่กำหนด เพื่อ นำใบเสร็จเนี่ย มาขอลดหย่อนภาษีได้
อืม
กระทรวงการคลังเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเขาเตรียมเสนอโครงการเนี่ย ให้ครม.อนุมัตินะภายในสองสัปดาห์หลังจากนี้แล้วก็เริ่มโครงการ e-refund เนี่ยเดือนมกราถึงกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับอันนี้ก็ในส่วนเรื่อง โครงการ Digital Wallet นะแล้วก็แต่ว่าหลายฝ่ายเขาก็บอกว่าเขาก็ห่วงในเรื่องการออกพรบกู้เงิน
ค่ะ
ห้าแสนล้านบาทนะครับอาจขัดกฎหมายวินัยการเงินการคลังหรือเปล่านะครับเบื้องต้นเนี่ยคุณจุลพันธ์บอกว่าทางกฎหมายนะครับ วินัยการเงินการคลังเนี่ยมาตรา ห้าสิบสามเนี่ยเปิดช่องให้ ทำเงินกู้ได้นะครับเพราะว่าถือว่าตอนนี้เป็นจุดวิกฤตของประเทศแล้วท้ายสุดเนี่ยมันก็ต้องมาตีความกันนะว่า กฎหมายเนี่ยมันเปิดช่องจริงมาตรา ห้าสิบสามเนี่ยว่าให้กู้เงินได้แต่ว่าต้องเป็นวิกฤตของประเทศที่มีความจำเป็นเร่งด่วนอันเนี้ย
อืม ค่ะ
มันต้องตีความไง
อืม
ปัจจุบันนี้เราจำเป็นเร่งด่วนและเป็นวิกฤต ถึงขนาดต้องกู้ห้าแสนล้านบาทหรือเปล่า
กู้ อ่าใช่
ท้ายสุดเนี่ยมันก็จะไหลไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดีตอนจบนะเมื่อวานก็
อืม
นักร้องพี่ศรีกับพี่สน
ก็ไปร้องแล้ว
สนธิยาสวัสดีกับศรีสุวรรณก็ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินเรียบร้อยแล้วนะครับให้
ค่ะ อืม
ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนะอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะ
ค่ะ